ผู้ชมค่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องของการซุกซ่อนแรงงานต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรไทยนะคะต้องบอกว่าจริงๆเรามีการรายงานกันไปหลายครั้งนะคะแล้วก็เรื่องของการแอบเอาแรงงานต่างด้าวเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีซะเหลือเกินคุณอั้น
ครับ
บางทีเนี่ยมากับรถกระบะ
อืม
แล้วก็เอาผักเนี่ยโปะเอาไว้ตัวแรงงานก็อยู่ข้างในนะคะอันนั้นเนี่ยบางทีมันยังมีกรงอยู่ข้างในมีที่ให้หายใจบางทีเนี่ยก็นอนอยู่ใต้รถกระบะแล้วก็ปิดผ้าใบเอาไว้แต่ครั้งนี้คุณผู้ชมขามากับรถบรรทุกแต่เขาซุกซ่อนมาเนี่ยในอยู่ในเมล็ดข้าวโพดอะ
ครับ ครับ อืม ครับ โอ้โฮ
จะหายใจยังไงก่อนเนี่ยกำลังคิดภาพอยู่
ตัวเมล็ดข้าวโพดมันก็ลักษณะเป็นเมล็ดแบบเล็กๆแล้วบางทีมันอัดแน่นนะครับมันก็อาจจะทำให้มีช่องว่างค่อนข้างน้อยอาจจะหายใจได้ลำบาก
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งครั้งนี้เนี่ยคือต้องบอกว่ารถบรรทุกคันนี้เนี่ยเป็นรถบรรทุกที่คนขับเนี่ยเขาดูมีพิรุธก็เลยเจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกตรวจนะคะอยู่ที่บริเวณอำเภอแม่สอดจังหวัดตากพอทีนี้ขอตรวจดูกองเมล็ดข้าวโพดหลังรถค่ะก็เปิดผ้าใบออกก็ไปพบแรงงานต่างด้าวเนี่ย8รายค่ะซุกตัวแอบอยู่ในกองเมล็ดข้าวโพดค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะปิดมาแบบนี้นะคะแล้วก็เปิดเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพไปตามๆกันนะคือได้เห็นภาพตอนแรกเนี่ยคือตอนแรกยังนึกภาพไม่ออกนะพอเห็นภาพปุ๊บเนี่ย
ครับ
หายใจยังไงก่อนมันเสี่ยงอันตรายมากๆนะคุณอั้น
อาจจะนั่งหรือว่านอนอยู่บนกองข้าวโพดใช่ไหมครับ
คือลักษณะว่าเอาผ้าปิดไว้เนี่ยคืออาจจะโผล่ศีรษะขึ้นมาได้แต่ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดเนี่ยเขาก็ต้องมุด
อืม อืมซ่อนตัว
กองลงไปในใช่ซ่อนตัวอยู่ในเมล็ดข้าวโพดเนี่ยแหละค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูที่อำเภอแม่สอดร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่สอดฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดนะคะนำกำลังปฏิบัติภารกิจตั้งจุดตรวจค่ะประจำจุดตรวจร่วมบ้านห้วยหินฝนหมู่ที่6นะคะตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะขณะที่กำลังตั้งจุดตรวจอยู่ก็พบรถบรรทุกคันนี้ล่ะค่ะทะเบียนกำแพงเพชรนะคะแล้วก็มีผ้าใบปกคลุมมิดชิดแล้วคนขับเนี่ยก็ดูมีพิรุธนะคะคือคนขับก็คือนายสายทานอายุ36ปีค่ะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยขอตรวจสอบแล้วก็พบว่าด้านหลังเนี่ยพอเปิดผ้าใบออกมาก็มาเจอกองเมล็ดข้าวโพดแบบนี้นะคะเป็นกองที่คือจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้ใหญ่มันไม่ได้สูงท่วมขึ้นมาข้างบนแต่ว่าดูผิดปกติค่ะคือมีภาชนะวางอยู่แล้วลักษณะว่าส่องไฟไปอาจจะไปเจอลักษณะว่ากองข้าวโพดอาจจะกระดุกกระดิกได้หรือเปล่า
ครับ
ก็เลยเจ้าหน้าที่ค่ะมีการ ขุดนะคะขุดกองเมล็ดข้าวโพดออกมา ก็เลยไปเจอแรงงานต่างด้าวค่ะ อยู่ด้านในกองเมล็ดข้าวโพดแบบนี้แหละตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยสัญชาติเมียนมา 8 รายค่ะ เป็นชาย 6 รายหญิง 2 รายนะคะ แล้วก็มีสัมภาระในการเดินทางด้วย ทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงให้แรงงานทั้ง 8 ราย แล้วก็คนขับรถลงมาจากรถบรรทุกทั้งหมดค่ะ จากการสอบสวนนะคะก็ทราบว่ารถบรรทุกคันนี้ค่ะ ขนแรงงานทั้ง 8 รายเนี่ยมาจากชายแดนไทยเมียนมา แล้วก็จะไปทำงานที่สมุทรปราการนะคะ เกรงว่าเจ้าหน้าที่จะจับได้ก็เลยใช้วิธีอำพรางมาในกองเมล็ดข้าวโพดแบบนี้ สอบถามทั้งหมดนะคะก็ให้การว่าคือเขาเนี่ยต้องการเดินทางไปทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็มีการจ่ายค่าจ้างให้กับนายสายทานเนี่ยนะคะ รายละ 15,000 บาท ซึ่งจ่ายให้นายสายทานไปก่อนเนี่ย รายละ 5,000 บาท หลังจากนั้นพอไปถึงปลายทางเนี่ยจะมีคนช่วยจ่ายอีกรายละ 10,000 บาทค่ะ ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยจึงได้ทำการร่วมกันจับกุมคนขับรถนะคะ แล้วก็แรงงานทั้งหมดส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่สอด เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายนะ เรื่องของการ ขนแรงงานต่างด้าวเข้ามา เขามีวิธีต่างๆ สารพัดวิธีเลยค่ะ บางทีเนี่ยอัดแน่นกันมา ท้ายรถกระบะ หรือว่าท้ายรถบรรทุกคือในเคสที่มีมาเยอะๆเนี่ยนะคะ
ครับ
เบียดกันจนไม่มีอากาศหายใจ เปิดรถออกมาเนี่ยบางทีเจอ ต่างด้าวเนี่ยสภาพเนี่ยคืออิดโรยแล้วอะเพราะเขาจะต้องยืนเบียดกันแบบนั้นโดยที่ไม่ได้รับประทาน อาหารหรือว่าน้ำดื่ม แล้วต้องเดินทางมาไกลกว่าจะเข้ามาถึงกรุงเทพมหานคร แล้วก็อาจจะส่งต่อไปจังหวัดต่างๆด้วยนะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ เพิ่งจะเคยเจออันนี้ครั้งแรก
ครับ
ที่ดิฉันเห็นว่ามีการซุกมาในเมล็ดข้าวโพดเพราะก่อนหน้านี้เอาผักโปะบ้างนะคะ หรือว่า นอนมาในรถกระบะบ้างนอนแบบนอนยาวมา
ครับ
แล้วก็เอาผ้าใบปกคลุมนะคะ อันนี้พอตรวจเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึง เพราะอาจจะต้องกั้นหายใจมันหายใจเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วว่าเม็ดข้าวโพดมันเล็กมากๆก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่มันเสี่ยงอันตรายมากๆ
ครับ
เสี่ยงต่อชีวิตคนที่ลักลอบเข้ามาทำงานด้วย เข้าใจว่าเข้ามาเนี่ยอยากจะมาทำงานหารายได้ แล้วคนที่ขับรถพามาเนี่ยมันก็ผิดกฎหมาย อันนี้ก็ต้องไปดำเนินการตามกฎหมายตามระเบียบนะคะ โทษก็สูงด้วย
ครับจำนวนเป้ก็น่าจะใกล้เคียงนะฮะกับจำนวนแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาในรอบนี้เนี่ยฮะก็มีสัมภาระมาด้วยเจ้าหน้าที่ก็นะครับยึดเอาไว้เป็นของกลางแล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะมีการส่งตัวกลับประเทศต้นทางกันต่อไปนะครับส่งตัวกลับไปแล้วก็อย่ากลับมาอีกถ้าจะเข้ามาก็ต้องเข้ามาแบบถูกกฎหมายนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม